ครับก็ขอสวัสดีกันในเช้าวันที่ เก้า เมษายน ครับช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู ภารกิจ สุดท้ายของการรื้อรถ Honda Honda Accord นะครับ วันนี้ เครื่องยนต์ก็ได้ออกจากตัวรถแล้ว ก็จะรอลุ้นนะครับว่า ช่วงนี้โควิดระบาด จะรุนแรงแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันมีผล คือถ้าระบาดมากนี่เครื่องนี้อาจจะไปไม่ถึง นนทบุรีนะครับ เพราะว่า ต้องเอาไปประกอบใหม่ที่นนทบุรี อ๋อเพจไฟ เดี๋ยวไปโอ้ยเราก็เฝ้าไรเลย <laughs> ครับ เสร็จภารกิจนี้ต้องไปทำไฟฟ้านะครับ มาตามแล้ว ครับจาก สภาพ ก็คือเป็นอุทาหรณ์นะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นเหตุด้วยเหตุผลอะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายังใช้รถใช้ใช้ถนนอยู่มันก็เป็น เกิดขึ้นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดี คือเรื่องแบบนี้มัน หลายหลายอย่างครับเกิดขึ้นได้หลายอย่างหลายหลายปัจจัย ถ้าดวงเรามันจะเป็นอย่างนั้นห้ามยังไงมันก็เอาไม่อยู่หรอกครับ ช่วงดวงที่เราตก เหมือนห้ามตายแหละครับ มันห้ามไม่ได้หรอกถ้ามันถึงเวลา แต่เรากรรมเยอะเราต้องอยู่ต่อครับ ตัดขวางมานี่เลยบ่เนี่ย ตัดลงมาสิ
เออแล้วไปจุดลงก่อน
ครับก็เหลือแต่ตัด ตัดเอาเลขนะครับ ตัดเอาเลขแล้วก็ เก็บสายไฟครับ เป็นอันว่า จบ เป็นคำว่าจบภารกิจนะครับ ครับก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมทุกคนนะครับ ยังไงก็ โปรดช่วยกดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ